สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิของผู้ประกันตน ตามมาตรา 33 ที่จะได้รับอันเนื่องมาจากการว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยจากการระบาดของโรคโควิด -19 กันนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนื่องจากรัฐมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว และถูกกักตัวเพื่อป้องกันการระบาดของโรคนั้น สำนักงานประกันสังคมซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลผู้ประกันตนได้แจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่า สำนักงานประกันสังคมพร้อมจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยแก่ผู้ประกันตน ในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกิน 90 วัน พิจารณาจ่ายตามกฎกระทรวง การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย อันเนื่องจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 โดยนายจ้างจะต้องเป็นผู้ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์และรับรองกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยให้แก่ผู้ประกันตน โดยสามารถดำเนินการผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมได้เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้นางสาวรัตดาแซ่ลี้รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคม เร่งอนุมัติจ่ายเงินว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ดังกล่าวโดยคุณสมบัติของผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ ได้รับเงินกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนั้น ต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงาน และไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ และผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน ซึ่งขั้นตอนขอรับสิทธิประโยชน์ให้นายจ้างยื่นขอรับสิทธิประโยชน์และรับรองกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยให้ผู้ประกันตนโดยไม่ต้องมาที่สำนักงานสามารถทำผ่านระบบ e-service และส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานพร้อมสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนที่เป็นเอกสารส่งให้กับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือจังหวัดที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียนภายใน 3 วันทำการนับตั้งแต่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ก็สรุปอีกครั้งนะครับว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการจากคำสั่งของทางราชการสามารถรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย ในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน โดยนายจ้างยื่นขอรับสิทธิประโยชน์และรับรองกรณีว่างงานผ่านระบบ e-service และส่งแบบคำขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานพร้อมสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ภายใน 3 วันทำการนับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จะได้รับนะครับอย่างน้อยก็เป็นการทุเลาหรือว่าบรรเทาความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากการปิดสถานประกอบกิจการจากคำสั่งของทางราชการได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ